ตัวเราหมุนเข้า
ล็อคแขนทุ่มในมวยไทย
เข้าใน IpponSeoiNage นะ อันนี้คือไมยราพฟาดราชรถของไทย เป็นท่าหลัก นะเดี๋ยวเธอไปแตกเองนะนะซ้ายดึง ซ้ายดึงดึงมาล็อก หนุนตรงนี้
อืม อ่า
นะ นะ ของมวยปล้ำเนี่ยมันเป็น arm drag นะ arm drag นะ แต่ของมวยไทยเป็นการไล่แขนออกวงนอก หรืออัดก่อนให้เขามึนงงอ่ะตีมาบล็อก ปังโคกปัง ปึ๊บ นี่คือเหลี่ยมในส่วนเหลี่ยมนอก เหลี่ยมนอก drag มาแล้วอย่างนี้ นะจะไล่แขนแบบมวยไทยออกทางด้านนอกก็ได้ หรือ หมัดสั้นยิงเร็วเปิดหมัดหัวโขกได้หมด ต่อกอดกอดกอดไว้นะ นะเวลา drag drag เนี่ยนะครับใส่รักแร้เรา ใส่รักแร้เราแล้วช้อน
ช้อนขึ้น
อ่าโอเคนะ
อ่า
ได้แค่นี้นะ หลุดจากแนวนี้พลิก torque นะมันบิดลงนี้เพื่อนตุ้มเลย นะ แค่นี้นะ drag drag เนี่ย drag เนี่ยเข้าใต้รักแร้เรา
ทุ่มทับจับ
แล้วช้อน โอ้เป็นไง
กอกเลย
เมื่ออาจารย์หมัดเมาสวนคืน
โอ้ย
รีบด้วยรักและอาลัย